นี่มีจุงด้วยนะ นี่ ไอ้จุงไดโนเสาร์ โอ้ เขาเรียกอะไรนะรีโมทใช่ไหม ถ่าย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 เร็วถ่ายเร็ว ถ่ายเร็วลูก <laughs> ถ่ายลูกถ่าย เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ระวังรถนะลูก อ่าเอาวิ่งกันเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ นั่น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 ไปถ่ายที่ไปที่ไปยืนอ๋อเขาไม่ให้เข้าเหรอ อ๋อเหรอเออเออนี่นี่น่าจะให้เด็กเข้าไปถ่ายด้วย ไปเออถ่ายเร็วลูกถ่ายรูป ถ่ายรูปเร็ว เออเนี่ยเขาเอาเอาไดโนเสาร์แบบแบบเดินมาถ่ายรูปกับเด็กๆแล้ว เออ เออเออนั่นอาปากงับๆเลย อ่านั่นนั่นนั่นน่ะ เออ นั่นถ่าย เอาหัวเข้าปากเอาหัวเข้าไปในปากดิ <laughs> หัวเข้าปากเท่ดี <laughs> อ๋อ อ่ายี่สิบบาท อ๋อมีทิปให้ด้วยงาบ อ่าเอาโอ้นี่ห้าสิบเลย นี่นี่นี่อุ้ยให้ใหญ่เลยอ่าเร็วเร็วงับงับเลยลูก เออ
โอเคโอเคโอเคไปแล้ว
เออ เอางาบงาบงาบเออ ทางไหนก็ได้ลูกทางไหนก็ได้เออเนี่ยแหละเข้าไปแล้ว
สี หัวไอ้กินหัว
<laughs> จะกินหัวซะแล้วอ้าวกินหัวแต่เล็กแล้วเอากินหัวพ่อเอางาบ เออเอาตังหล่นแล้วลูก ตังตังให้พี่เก็บเองเออนั่นน่ะเออ bye bye เอ้ยโค้งโค้งหัวจดเลยนั่นนั่นหัวทิ่มเลยเก่งอ่ะเก่งเก่งนั่นมุดเลย นั่น นี่เป็นรีโมทแน่เลยเนี่ยที่คอยกด กดในเสื้อคนใส่เสื้อแดงอ่ะน่าจะเป็นคนกดกดรีโมท
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเขาใช้เขาใช้
เอาอย่างนี้ร้อนเลยอ่ะ เอ้า เสียค่าเข้าด้วยดูเสาเสียค่าเข้าด้วย นั่นน่ะ ตัวเยอะเลย
ร้อนมาก ร้อนดิลูก ไปไหนต่อ โอ้โห
ร้อนมากไปไอ้นั่นซี Water Space อะวันนี้วันสุดท้ายฟรี
Water Space
ไปยัง
ไม่ไหว
เหรออ๋อแต่มันเล่นตอนตอนคืน
ใช่
รอบสี่โมงรอบห้าโมง Water Space เข้าไปดูในไอ้นั่นแล้วกัน Google หาเอาแต่บอกไม่ถูกแต่ก็ขับตามไปเฉยๆเนี่ยที่นี่ก็ขับไปเฉยๆขับมาเฉยๆแล้วก็มาถึง เออก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะแต่ Water Space วันนี้วันสุดท้ายนะถ้าพรุ่งนี้เริ่มเสียคนละสามร้อย